ฟิลเลอร์สัญชาติจีนตัวใหม่ ฟิลเลอร์ biohyalux คืออะไร ดีไหม มีกี่รุ่น แต่ละรุ่นต่างกันอย่างไร เหมาะกับใคร และฉีดจุดไหนได้บ้าง สวัสดีครับ หมอบาส วีสแควร์ คลินิกนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตฟิลเลอร์ตัวใหม่ล่าสุด เป็นฟิลเลอร์สัญชาติจีนที่เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยนะครับ นั่นคือฟิลเลอร์ biohyalux ครับ ในคลิปนี้หมอก็จะมารวบรวมข้อมูลแบบจัดเต็มเลยนะครับว่าฟิลเลอร์ biohyalux คืออะไร ดีไหม มีกี่รุ่น แต่ละรุ่นเหมาะกับฉีดจุดไหนได้บ้าง ฉีดแล้วกี่วันเห็นผล อยู่ได้นานไหม และฟิลเลอร์สัญชาติจีนตัวนี้ผ่านอย.ไทยหรือเปล่า ฟิลเลอร์ biohyalux เป็นฟิลเลอร์จากประเทศจีน ผลิตโดยบริษัท Bloomage Biotech ครับ ซึ่งเป็นโรงงานที่ผลิต เอช เอ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผู้ผลิตฟิลเลอร์หลาย ๆ แบรนด์ไว้วางใจและเลือกใช้บริการครับ โดยประเทศไทยนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทโซเมดิคอลจำกัดครับ ถ้าถามว่าฟิลเลอร์ biohyalux ดีไหม ฟิลเลอร์ตัวนี้เป็น biphasic filler ซึ่งหลังฉีดจะไม่บวมไม่เป็นก้อน เพราะเขาใช้เทคโนโลยี Bio Balance Technology ซึ่งหลังฉีดจะมีความคงรูปได้ดี มีความยืดหยุ่น แทรกซึมกับผิวหนังได้อย่างรวดเร็วครับ ฉีดแล้วจะช่วยเติมเต็มร่องลึกใต้ผิวหนัง แก้ไขปัญหาริ้วรอยร่องลึก ทำให้ใบหน้ากลับมาดูเด็กลงได้ครับ ฟิลเลอร์ biohyalux มีทั้งหมด สี่ รุ่น แต่ละรุ่นจะแก้ไขปัญหาในจุดที่แตกต่างกันออกไปครับ มาเริ่มกันที่รุ่นแรก biohyalux Fine Line กล่องสีฟ้า ตัวนี้จะแก้ไขปัญหาชั้นตื้นๆ อย่างเช่นริ้วรอยตื้นๆ ชั้นใต้ตา จะอยู่ได้นาน เก้าถึงสิบสอง เดือนครับ ส่วนฟิลเลอร์รุ่นที่ สอง คือฟิลเลอร์ biohyalux Lip กล่องสีชมพู ซึ่งตัวนี้จะผลิตมาสำหรับปากโดยเฉพาะครับ จะทำให้ปากอวบอิ่มได้รูป มีความชุ่มชื้น อยู่ได้นาน หกถึงเก้า เดือนครับ ตัวต่อมารุ่นที่ สาม คือฟิลเลอร์ biohyalux Derm Line กล่องสีม่วง ตัวนี้จะแก้ไขปัญหาริ้วรอยชั้นที่ไม่ลึกมาก อย่างเช่นหน้าแก้ม ร่องแก้ม ริ้วรอยเล็กๆบนผิวหนัง จะอยู่ได้นาน เก้าถึงสิบสอง เดือนครับ ส่วนรุ่นสุดท้ายคือ biohyalux Deep Dermis กล่องสีทอง ตัวนี้จะฉีดชั้นผิวหนังชั้นลึก จะช่วยเติมเต็ม lifting ยกกระชับหน้า จะอยู่ได้นาน เก้าถึงสิบสอง เดือนครับ ที่ V Square Clinic ได้เริ่มนำฟิลเลอร์ biohyalux เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับคนไข้ที่อยากฉีดฟิลเลอร์ หมอขอแนะนำให้เข้ามาปรึกษาก่อน เพื่อประเมินว่าปัญหาที่คนไข้กังวลเหมาะกับฟิลเลอร์รุ่นไหนครับ ฟิลเลอร์ biohyalux เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาร่องลึก ผิวหนังหย่อนคล้อย หรืออยากปรับโหงวเฮ้ง ปรับรูปหน้าให้ได้สัดส่วนครับ ฟิลเลอร์ biohyalux สามารถฉีดทุกจุดได้บนใบหน้าเลยครับ แต่ละจุดก็ต้องเลือกรุ่นฟิลเลอร์ให้เหมาะกับปัญหาที่ต้องการแก้ไขครับ ฟิลเลอร์ biohyalux ผลิตด้วยเทคโนโลยี Bio Balance Technology ซึ่งทำให้ผลลัพธ์อยู่ได้ยาวนานเลยครับ หลังฉีดจะอยู่ได้นาน หกถึงสิบสอง เดือน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นฟิลเลอร์ที่ใช้ จุดที่ฉีด รวมถึงการดูแลตัวเองหลังฉีดฟิลเลอร์ด้วยนะครับ biohyalux เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรองว่ามีความปลอดภัย ผ่านทั้ง อย.ไทย ซี เอฟ ดี เอ ซี อี อี ดี คิว เอ็ม และ เอฟ ดี เอ กว่า สิบสอง ประเทศทั่วโลกเลยครับ ซึ่งของแท้ก็เช็คไม่ยากเลยครับ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาบนกล่อง ก็จะแสดงรายละเอียดและข้อมูลขึ้นมาครับ ซึ่งของแท้จะขึ้นโลโก้ Seoul Medical เป็นสัญลักษณ์แม่กุญแจ และแสดงว่าสินค้านี้ยังไม่ถูกเปิดการใช้งาน แสดงชื่อคลินิกที่สั่งซื้อ และเลข คิว อาร์ Code จะต้องตรงกับหน้ากล่อง เห็นรูปและชื่อผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจน มีบอกขนาดสินค้า เลขล็อตที่ผลิต วันผลิต วันหมดอายุ และวันที่นำเข้ามาครับ และสุดท้ายจะต้องแสดงชื่อบริษัทที่ผลิต Bloomage Biotechnology และผู้นำเข้าคือบริษัท Seoul Medical จำกัดเท่านั้นครับ ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลฟิลเลอร์ biohyalux ที่หมอรวบรวมมาให้นะครับ เนื้อฟิลเลอร์แบรนด์นี้เขาเคลมว่าหลังฉีดแล้วคงตัวได้ดีและผลลัพธ์อยู่ได้ยาวนานครับ และที่สำคัญที่มีความโดดเด่นก็คือ เป็นฟิลเลอร์ที่ฉีดแล้วไม่บวมน้ำไม่รู้สึกเจ็บ และลดอาการบวมได้เป็นอย่างดีครับ และใครที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ หมอฝากกดไลค์ กด Subscribe ทางช่อง V Square Clinic กันด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือใครที่อยากปรึกษาหมอสามารถทักหมอมาได้เลยนะครับ หมอตอบเองครับ